นี่คือนารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพ มหาเทพผู้พิทักษ์สามโลก ในคติพราหมณ์ฮินดู พระนารายณ์หรือว่าพระวิษณุนะครับ คือหนึ่งในตรีมูรติ ผู้รักษาสมดุลแห่งโลก เปี่ยมด้วยเมตตาและคุณธรรม และจะอวตารลงมาในยามที่โลกเข้าสู่กลียุค เพื่อปราบอสูรร้ายทั้งปวง พระองค์ทรงครุฑนะครับ ผู้มีปีกทองเรืองรองกำยำและทรงฤทธิ์ ครุฑคือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ ความกตัญญูและความกล้าหาญ คอยเป็นพาหนะคู่พระทัยของพระนารายณ์ พระหัตถ์ทั้งสี่นะครับ ทรงอาวุธ ตรีศูลขันสังและสุทัศนจักร จักรคือหนึ่งในอาวุธสูงสุดเมื่อหมุนออกไปไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ คือวงล้อแห่งธรรมที่หมุนล้างอวิชชาและทำลายอธรรมในไตรภพ นี่คือสุทัศนจักร สัญลักษณ์แห่งอำนาจพระนารายณ์และชัยชนะธรรมเหนืออธรรม คราวหน้ามาดูกันนะครับว่าอาวุธอีกชิ้นที่สำคัญไม่แพ้กันจะเป็นของใคร